ไบร์ท วชิรวิชญ์ เปิดใจสั้น ๆ โดนสื่อไต้หวันจวกนักแสดงไทยพฤติกรรมแย่ ไบร์ท วชิรวิชญ์ ขอโทษติดชิลไม่รู้ถูกบันทึกภาพอยู่ หลังโดนสื่อไต้หวันวิจารณ์ สี่นักแสดงไทยพฤติกรรมแย่ ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดราม่าข้ามประเทศกันเลยทีเดียว หลังจากสื่อไต้หวันหลายสำนักนำเสนอข่าวถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสี่นักแสดง ไบร์ท วชิรวิชญ์ วิน เมธาวิน ดิว จิรวรรตน์ นานิ หิรัญกฤษฎิ์ จากซีรีส์เรื่องดัง F4 Thailand ในเรื่องของการสัมภาษณ์ที่ไม่ตรงตามเวลานัดหมาย ไม่มีการขอโทษ แถมพระเอกหนุ่มไบร์ทยังกินขนมระหว่างในช่วงที่สื่อมวลชนถ่ายรูปและสัมภาษณ์อีกด้วย กระทั่งเวลาต่อมาต้นสังกัด GMMTV ได้ชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีการล่าช้าเนื่องจากไฟลต์ดีเลย์ ส่วนพฤติกรรมของการทานขนมระหว่างสัมภาษณ์ของนักแสดงชาย เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด ทำให้เข้าใจผิดคิดว่ายังไม่เริ่มการถ่ายทำ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุดได้เจอหนุ่มไบร์ทในงานเปิดตัวแคมเปญช้างคูล บลู คูลคลับ เจ้าตัวได้กล่าวเพียงสั้นๆ ถึงประเด็นนี้ว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนั้นไม่ทราบจริงๆ ว่ามีการบันทึกภาพอยู่ครับ ขอโทษที่อาจจะชิลไป